สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็ พาพระที่หายากนะครับ สร้างประมาณ 500 กว่าปีก่อนมาแล้วนะครับ อันนี้ ไม่ใช่เซียนนะครับ แต่ว่าหาข้อมูลหาประวัติการสร้างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางที่จะสะสมครับ คนที่รักพระเครื่องนะครับเนาะ รักของเก่าอนุรักษ์ของเก่านะครับ ก็จะได้รู้ว่าพระองค์นี้มีประวัติมาอย่างไงนะครับเนาะ อันนี้เขาบอกว่า กำเนิดเกิดจาก กาญจนบุรีนะครับ เขาเรียกพระท่ากระดาน กุศรีสวัสดิ์นะครับ ศรีสวัสดิ์นี่เป็นอำเภอหนึ่งของกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งมีแร่ตะกั่วเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ เขาสร้างในสมัยนั้นก็ประมาณ 500 กว่าปีนะครับ อันนี้ไม่ใช่พระเกจินะครับ เป็น เขาเรียกว่าพระฤาษีตาไฟนะครับ คนสร้างนะครับ พระฤาษีตาไฟเราก็จะได้เห็น ในภาพยนตร์มั่งนะครับ ในหนังจากวงมั่งนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างทุกวันนี้ก็แต่งตัวเหมือนพราหมณ์นะครับ เป็น คนถือศีลนะครับ ถือศีลกินเจนะครับ ในสมัยนั้นเขาเรียกว่าพระฤาษีนะครับ ก็จะมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่แหละครับ เป็นพระฤาษีถือศีล แล้วก็มาสร้างเอาไว้นะครับ ในสมัยนั้น ผ่านมาก็500กว่าปีแล้วครับ อันนี้ก็ เอามาให้ดูคือหาประวัติคร่าวๆมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไม่ใช่เซียนไม่ใช่อะไรครับ แต่ว่าหาประวัติมาเล่าสู่ให้ฟังนะครับ เพราะเผื่อว่าใครมีแนวทางหรือว่าเห็นพระ ลักษณะนี้ก็จะได้เก็บนะครับ คนไหนที่ชอบเก็บนะครับเนาะ ชอบเก็บชอบหาของเก่าของโบราณนี่นะครับ เหมือนกับผมนี่แหละ จะหาพระที่เก่าแล้วก็ทรงคุณค่าแบบนี้นะครับ พระใหม่ๆผมก็จะไม่ค่อยเก็บจะไม่ค่อยเล่นนะครับ ผมจะสรรหาแต่พระเก่าๆแบบนี้นะครับ แล้วมันคุ้มกับที่เรารอคอยนะครับ การเก็บสะสมนะครับ ถึงว่ายังไงเราไม่ใช่เซียนแล้วก็ ก็ยังภูมิใจนะครับ ที่เรามีของเก่าเหมือนกับเขาเซียนไหนมีเราก็มีนะครับ ดูนี่นะครับ การสลับซับซ้อนของ ตะกั่วนะครับ สนิมแดงนะครับ ที่ขึ้นตามองค์พระนี่นะครับ กาลเวลาที่ทำให้เป็นสีเหลือง สีส้ม สีดำนะครับ สีขาว ครับ คราบกรุเขาเรียกคราบกรุสนิมแดงนะครับเนาะก็มีหลายสนิมมีทั้งสีแดงสีดำนะครับ แต่ว่าติดปากนั่นคือสนิมแดงนะครับเนาะ ก็ผ่านมาการเวลานะครับ ผ่านมา500กว่าปีก็ นี่แหละครับ เพราะว่าคนจะทำนะทำไม่ได้แล้วครับ สีสลับซับซ้อนแบบนี้นะครับ สนิมขึ้น คราบกุนวลเทาก็มีนะครับคราบสีดำก็มีนะครับ แล้วก็ให้สังเกตเนี่ยครับ ที่ด้านหลังท่านเนี่ย จะเป็นรอยเว้าเข้าไปนะครับ เพื่อการเวลาแล้วเวลาเขาเทแล้วก็ตะกั่วหดตัวนะครับเนี่ย จึงประกันได้ว่าเก่าเทแน่นอนนะครับ ความเก่าความหายากครับ อยู่ในมือเซียนเขาบอกว่าเป็นล้านนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ยังไงเราไม่ใช่เซียนเนาะเราไม่เคยผ่านเรื่องเงินล้านเงินแสนเนี่ยก็แค่สะสมนะครับ แต่หลายเพจนะครับที่ออกมาว่าตะกั่วสนิมแดงพระท่ากระดานเนี่ยสุดยอดแห่งความเหนียวนะครับ ใครเห็นภาพ พระลักษณะนี้ก็ เก็บนะครับ เนี่ยครับดูคราบนะครับสลับซับซ้อนแบบนี้ครับเป็นของเก่าแน่นอนครับ ครับ วันนี้ก็ หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้แค่นี้นะครับ ไม่ใช่เซียนนะครับ แต่ชอบหาข้อมูลแล้วก็มาบอกเพื่อนๆว่าพระนี้มีประวัติมาอย่างไงนะครับ ก็คงใช้เวลาแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ท่าน เพื่อนๆที่ติดตาม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเต็มบ้านนะครับ มีกินมีใช้ไม่เดือดไม่ร้อนนะครับ มีความสุข ทั้งครอบครัวนะครับ สวัสดีครับผม